สวัสดีค่ะ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอทองผาภูมิค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการทำอมยิ้มจากผ้าค่ะ แบบนี้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ ผ้าขนหนูผืนเล็กนะคะ ไม้ไอติมกับกระดาษรองค่ะ ริบบิ้นค่ะ ถุงนะคะขนาด6 คูณ 9 นิ้วค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำนะคะ เรานำผ้าขนหนูนะคะมาพับสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็ม้วนให้มีขนาดเล็กนะคะ ในลักษณะนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ม้วนเข้ามาค่ะ ม้วนให้แน่นนะคะ แล้วก็เก็บชายผ้าขนหนูนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็วางไว้บนกระดาษค่ะ แล้วก็ใส่ถุงค่ะ เมื่อเราใส่ถุงนะคะ เราก็มัดริบบิ้นค่ะ ให้ได้มีความสวยงามนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อมยิ้มน่ารักน่ารักของเรานะคะ สามารถนำไปเป็นของชำร่วยและของที่ระลึกได้นะคะ วันนี้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอทองผาภูมิ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ